สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่โชว์รูมนะครับผม Ford นะครับผม ของพระนครนะครับ สาขารังสิตนะครับผมนะครับ วันนี้เดี๋ยวพามาดูเจ้าตัว Ranger นะครับ Wildtrak นะครับ เป็นตัวใหม่ล่าสุดนะครับ เป็น New Ranger นะครับ เป็นตัว เครื่องยนต์ วี หก นะครับ หน้าตา คล้าย Wildtrak ตัว สี่คูณสี่ เครื่อง สองจุดศูนย์ ตัวเดิมนะครับ ต่างกันที่เครื่องยนต์นะครับ หลักๆเลยนะครับผม แล้วก็ตัวห้องโดยสารนะครับ นะครับ อ่ะดูข้างหน้า ก่อนนะครับ นี่เลย นะครับ ก็จะเหมือนเดิม อันนี้รถเดิมๆโรงงานนะครับ ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ เอามาให้ชมก่อน นะครับ นี่ ครับ ล้อนะครับ ล้อต่างจากเดิมนะครับ ล้อของเดิมเนี่ยจะเป็นขอบ สิบแปด นะครับ ตัวใหม่นะครับ จะเป็นล้อขอบ ยี่สิบ ละนะครับ เห็นไหมเอ่ย นะครับ เดี๋ยวเข้าไปให้ใกล้ๆนะครับ นะครับ ใส่เป็นของกู๊ดเยียร์นะครับผม อ่า ซีรีส์ยางก็จะเป็นตัว สองห้าห้า นะครับ ห้าห้า เป็นขอบ ยี่สิบ นะครับผม เห็นไหมฮะ รอบคันนะ อันอื่นก็จะคล้ายๆตัวเดิมนะครับ จะคล้ายๆ Wildtrak ตัวเดิม นะครับ นี่เลย นี่ ตัวห้องโดยสารนะครับ อ่า ที่ต่างออกมาเลยนะครับ จะได้เกียร์เป็น e-shifter นะครับ จะได้เกียร์ e-shifter นะครับ แล้วก็นะครับ จะได้เป็นตัวขับสี่ โฟร์ เอ นะครับ จะได้เป็นขับสี่แบบออโต้แล้ว นะครับ นี่เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวขออนุญาตเดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องนะครับ เดี๋ยวพามาดูห้องเครื่องยนต์ของเจ้า วี หก กันนะครับผมนะครับ นี่เลยนะครับ หน้าตาของ เครื่องยนต์ของเจ้า วี หก นะครับผม นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ สามพัน นะครับ เป็นเครื่องยนต์ หก สูบนะครับ หรือว่าเป็น วี หก นั่นเอง นะครับ เป็น ยี่สิบสี่ วาล์วนะครับผม เป็นเทอร์โบนะนะครับ จับคู่กับเกียร์อัตโนมัตินะครับ เป็น สิบ สปีดนะครับ เป็นเกียร์ e-shifter นะครับ แรงม้านะครับ สูงสุดอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับ ที่ สามพันสองร้อยห้าสิบ รอบต่อนาที นะครับ แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ หกร้อย นะครับผม อยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ รอบนะครับ ถึง สองพันสองร้อยห้าสิบ รอบต่อนาที นะครับผม เครื่องยนต์ใหญ่นะครับ อัตราการสิ้นเปลืองนะครับคร่าวๆ ประมาณ เก้าถึงสิบ กิโลลิตรนะครับผม รองรับน้ำมันดีเซล บี ยี่สิบ ขึ้นไปนะครับผม นะครับ ราคาจำหน่ายนะครับ หนึ่งล้านห้าแสน อ่า หนึ่งหมื่นเก้าพันนะครับ ก็จะเป็นราคานี้ ไม่แน่ใจจะเห็นหรือเปล่านะครับ ท่านใดสนใจนะครับ สามารถสอบถามได้เลยนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์หกสาม นะครับ สามห้าหก เก้าห้าเก้าสาม นะครับ ที่ Ford พระนครสาขารังสิตนะครับผม ยินดีให้บริการนะครับผม ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ